อู้ฉันได้แล้วฉันได้แล้วมอเตอร์ไซค์ Happy Halloween ใน Brookhaven มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาทำกิจกรรม Candy Corn Hunt นะท่านผู้ชมซึ่งสัปดาห์แรกเราก็ได้ทำไปแล้วนะ ผมว่ากิจกรรมมันน่าจะยังทำได้อยู่ก็ลองมาทำดูกันได้โอเค Candy Corn Hunt อาทิตย์ที่2นะท่านผู้ชมเราจะมาหาระดับ Extreme นะท่านผู้ชมซึ่งมันจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่แบบ ดูดิมีไฟอะไรด้วยนะ น่าจะหายากพอควรนะ โอเคก่อนจะไปหานั้นก็ฝากกดไลค์หน่อยดีกดไลค์เยอะๆเลยใครอยากได้มอเตอร์ไซค์คันนี้ น่าจะเป็นภารกิจที่หายากสุดในกิจกรรมนี้นะท่านผู้ชม30งั้นเหรอมาเริ่มนวดมือแล้วก็หาไปด้วยกันเลยนะ ยาวไปยาวไปชิ้นแรกอยู่หน้าทางเข้าเลยเห็นไหม ไม่ยากหรือยากว่าผมว่ามันน่าจะซ่อนไว้ โอ้โหผมมองมาผมไม่เห็นสักอันเลย แต่สิ่งที่ต้องเตรียมนะท่านผู้ชม บันไดกับถุงนอน มันต้องได้ใช้ ถ้าจะให้ดีเอาไฟฉายมาด้วยก็ดีนะอันชิ้นที่สองอยู่นี่เหรอ อยู่ร้านนี่นะร้านหัวมุมเรา ลาลาลาเพิ่งสองชิ้นมันน่าจะไม่อยู่แบบบริเวณหาง่ายๆนะน่าจะอยู่บริเวณที่หายากหน่อยนะ อ้าว อยู่ใต้นี้ก็มีเหรอ การเข้าใต้นี้ก็ลงไปสถานีรถไฟนะท่านผู้ชม สถานีรถไฟ ลงไป กดไปตรงที่คำว่า Downtown Station นะท่านผู้ชมแล้วก็เดินเข้าตรงเนี้ยเห็นไหม เดินเข้าไป เดินเข้าไป ทะลุไปเลยเห็นไหม ทะลุไป นี่ก็จะเก็บได้ ใครขี้เกียจก็วาร์ปขึ้นมาก็ได้ผมวาร์ป มันจะมีอยู่ไหนอีกวะ มันจะมีอยู่ไหนอีกอันนี้ก็ไม่รู้ แต่เท่าที่รู้ๆก็ซูมดูก็ได้เฮ้ยมันผมจะเห็นอยู่บนนู่น ในสนามบินน่ะแล้วก็อันนี้อันนี้เอาไงวะ เอาบันไดตั้ง เชิดโดดไม่ได้โอ้โห ไม่บันได ผมว่าไม่ต้องตั้งบันไดก็ได้มันขึ้นบันไดตรงเนี้ยอยู่ตรงโมเทลโรงแรมเหรอ แล้วก็โดดใส่ไม้ ที่จริงบันไดที่ผมตั้งไว้มันก็ขึ้นได้หรือเปล่าก็ขึ้นได้ก็ <laughs> ตั้งแบบลอยๆ แต่เท่าที่แน่ๆอยู่บนหนุนหอสังเกตการณ์เครื่องบิน ที่สังเกตการณ์ อย่างแรกให้เราเอาบัตรนี่ก่อนนะบัตรแดง ต้องใช้บัตรในการผ่านนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะให้เราได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้น เอาไปเสียบอะไรสักอย่างเอาไปเสียบลิฟต์หรือเปล่า เอาไปเสียบลิฟต์ตรงนี้อันนี้มันก็จะขึ้นมาเองนะแล้วก็จะได้แล้ว ชิ้นที่5ขี้เกียจก็วาร์ปออกวาร์ปไปจากจุดที่6แล้วกัน มาดูรอบๆมีอีกหรือเปล่าอยู่ไหนเอ่ย ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปซ่อนไว้ไหนบ้างวะเนี่ย แต่เหมือนผมจะเห็นบนต้นไม้ว่ะ ขึ้นต้นไม้เอาต้นไม้ขึ้นไม่ได้ ทำไมต้นไม้ปีนไม่ได้วะ1 2เฮ้ยจะ เอาตกโอเคนี่ไง โดดขึ้นหลังคาสถานีตำรวจโดดขึ้นต้นไม้1 2ทีเดียวต้องได้นะถ้าพลาดก็ได้ขึ้นใหม่1 2ปุ๊บปั๊บ6ชิ้นแล้ว6ชิ้นแล้วนะจารา โอ้ my god อยู่ไหนวะผมไม่รู้เรื่องเลยนะท่านผู้ชม เอ้ยมันจะเห็นในสถานที่รับเลี้ยงเด็กหรือเปล่า นี่ไง ชิ้นที่7โอเค7ชิ้นแล้วนะ ลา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 เลยลองหารอบนอกดิ มีปะวะ ไม่มีทีท่าว่าจะเจอเลย คอกมงคอกม้ามีปะ บนภูเขาอะไรเงี้ยซอกโคงซอกเขาอะไรเงี้ย เอ้ยมันจะเห็นเวบๆอยู่ตรงคอกม้าท่านผู้ชมนี่ไง เก็บไป8อันคอกม้าแถวนี้นะ ไม่มีอะไรทำก็ปีนเขาเล่นไป ปีนเขาปีนเขา โอ้ my god เจอหรือไม่ ไปแวะในทรงในซอกอย่าบอกนะเอาไปไว้ในซอกแถวบ้าน29อะไรเงี้ย บางทีมันขึ้นหายากนะเฮ้ยบนนี้มีเฉยโอ้โห เป็นภูเขาสูงนะมีที่เดียวใน Brookhaven นะ ดูดิ เห็นเมืองที่กว้างใหญ่ของเมืองเรา9แล้วนะ ไอ้ลองโดดมาตรงที่จุด spawn ที่29เนี่ยมันจะมีช่องลับหรือท่านผู้ชม ต้องเอาไฟฉายมาด้วยนะก็ มันต้องใช้ไฟฉายไป มันจะมีจุดลับจุด29บางบ้าน29บางทีมันเอาไปไว้แบบ ในซอกหินอะไรเนี่ย นี่ว่ามาจุด29นะมันจะเป็นหน้าตาแบบเนี้ยท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่า ไม่ค่อยมีใครมา spawn บ้านนะท่านผู้ชมนี่มันจะมีช่องหินอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูบนนี้กันมีป่ะ ช่องหินอะไรแบบเนี้ยเผื่อมันเอามาไว้ไง ผมก็ไม่รู้ผมก็พาเดินลัดเลาะมาเฉย มีเปล่า เอานี่ไง ช่องหินนะผู้ชมได้ โอเคนี่มันเดินทะลุทะเลเลยนะ จะมาอีกทางก็ได้ เดินทะลุทะเลเข้ามา นี่แต่ถ้าเดินโดดขึ้นไปมันก็จะเป็นแบบจุดสปอนบ้าน29อะไรประมาณนั้น นี่เห็นไหมที่ผมเดินมาเมื่อกี้มันทะลุกัน นี่ก็เดินมาจุดบน29ก็เลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆก็ลัดเลาะลงหินไปก็จะ เจอนะท่านผู้ชมประมาณนั้น10แล้วนี่หว่า อยู่ไหนอีกวะเนี่ยเฮ้ย ลองหาในตึกนี้ที่เผื่อมันมี อันแน่ผมเห็นแล้วอยู่ทางเข้าคลินิกของเรา นี่ขึ้นไป โอเคขึ้นไปเก็บได้ละ มันคลินิกอยู่ไหนอีกวะ ลองหาแบบโซนรอบนอกอะไรเงี้ย ลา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  มีหรือเปล่า โซนโรงเรียนมันไม่รู้อะ โซนแคมปิ้งเด้ ไอโซนแคมปิ้งมีเฉยนี่ไงเจอแล้วโอเคตรงนี้นะ แถวสนามฟุตบอลโรงเรียนนะ ไปดูบนเรือยอชต์ดิ ไม่จะไปดูบ้านมันวะ ใจมันรักเรือยอชต์แต่ผมว่ามันน่าจะไปซ่อนไว้บ้านโน้นหรือเปล่า เผื่อมันมี ไหม ในห้องน้ำ ถ้าเชิญในห้องน้ำมีเฉย ผีในห้องน้ำมี ลองไปหาแถวทะเลไหมท่านผู้ชมอ่ะ เอ้าผมว่าจะมาหาแถวทะเลมันผมจะเจอว่ะแต่เราโดดออกจากนี่ไม่ได้เอ้ามันมีที่กั้นด้วยเหรอ เอาผู้พัฒนาเขาใส่ที่กั้นตรงนี้ตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยดูดิ มีทะเลนะรู้สึกร่มรื่นดีแต่สมัยนี้คนไม่ค่อยมาทะเลกันนะ14แล้วท่านผู้ชม ครึ่งทางแล้วอ่ะเฮ้ย มาดูในธนาคารได้พอดีแวะมา อย่างแรกให้เรามาถึงให้เราเอาบัตรเขียวก่อน ก็เอาบัตรเขียวไปเสียบใส่นี่ ผู้ชมว่ามันมีป่ะเนี่ยลองระเบิดดูก็ได้ ระเบิดทดสอบ เอาใส่เอฟเฟกต์เองนี่ไงมีเฉยในธนาคาร ถ้าจะออกก็ใช้บัตรออกก็ได้ ถ้ายังไงก็ขี้เกียจก็วาร์ปออกเอา จะมีตรงไหนวะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะครึ่งทางนะ ก็เลยเยอะกันเลยทีเดียว อีกประมาณครึ่งทาง <laughs> มันจะเยอะหรือเปล่าเมื่อกี้เราปล้นธนาคารแล้วเราลองมาตรงนี้ดิ ตรงนี้ท่านผู้ชมกดปุ่มเขียว สถานที่ ทำเงิน <laughs> ทำเงินในเมือง Brookhaven ผลิตเงินเถื่อนนั่นเองเห็นไหมมีเฉย ขึ้นมาตามผมนะนี่เครื่องผลิตเงินของเรากดได้ทำงานนี่เห็นไหม ดูดิมาเป็นฟ่อนๆเลย ขาออกก็ลงนะลงก็กดปุ่มเขียวๆตรงนี้ นี่แล้วก็จะออกได้นะท่านผู้ชมนะ ไหน ดูไหนวะ ดูในลงในหลุมได้เผื่อมันมีไป มีปะ มันจะมีหลุมบางอันลงได้ใช่ไหม เอามีเฉยนี่ไงในหลุมนี่ หลุมนี่นะ นี่ตามชื่อไว้ let me out now เนี่ยนะ มันมีเฉยวะ วะ17แล้ว มันจะอยู่ไหนอีกนะเราก็ไม่รู้ในโรงพยาบาลอะไรมีเปล่าไม่รู้นะก็ ลัดเลาะดู ไม่มีไม่มีไม่หนีไม่มี จะไม่หนีอะไรหรอถ้าหนีก็ไม่ได้เลยใช่ไหม เราจะเอาให้ได้มอเตอร์ไซค์โคตรเท่เลยไฟวิบวับนะ เอฟเฟกต์ยิงสวยงาม พูดเยอะแล้วหาต่อ ไอ้ท่านผู้ชมผมจะเห็นเจอบนนู่นวะ เจอบน spawn จุดที่7นี่ นี่ โอเค18แล้ว18 19 20 21 22 23มีหรือเปล่า ผมเข้ามาห้องนี้ท่านผู้ชมที่มันห้องเก็บสต็อกใช่ไหม อ๋อนี่ไม่ใช่ห้องเก็บสต็อกห้องเก็บสต็อกนี่ไงนี่ไง นี่ห้องนี้ห้องนี้มีไหม นี่มีนี่ไงห้องเก็บสต็อกโอเค19แล้ว เอ้เราจะได้แล้วนี่หว่าท่านผู้ชม หิวจังเลยกินกล้วยก่อนได้ไหมหยิบไปเรื่อยไร้สาระ <laughs> เรื่อยเปื่อยแล้วนะตอนนี้ก็มั่วซั่วนะ ไอ้ตรงนี้มีเฉย ไปเอาไงมันน่าจะกระโดดจากตรงนี้น่าจะได้นะ ข้างๆโบสถ์แล้วเนี่ย1 2พึบ มันเป็นกระจกนี่ไงก็เก็บ20นะ location ตรงนี้20แล้วอีก10อันนะท่านผู้ชมเว้ยจะได้แล้วเว้ย แต่มันก็หายากอยู่นะมันห่างกันมัน คนละฟากคนละอันนี้เลยคนละที่เลย ตอนนี้ก็ต้องออกนอกเมืองนะเผื่อมันอยู่ด้านนอกนะท่านผู้ชมมา ใครจะไปรู้ว่าปลาทูอยู่ในเข่งและปลาทูมันเกี่ยวอะไรฉันจะพาพวกแกหา ไปเรื่อยๆจะทำไมมันอยู่ไหน โอ้โหโรงงานนิวเคลียร์ด้านนอก โคตรกว้าง อย่างกว้างใหญ่กันเลยทีเดียวท่านผู้ชมเอ้ย หานานมากๆเลยนี่ไง โอ้อยู่รอบนอกเลยนะท่านผู้ชมอ๋อผมไปเดินเข้าตอนไหนวะเนี่ย <laughs> เก็บ21แล้วอยู่ไหนอีกวะเนี้ยไม่รู้นะก็ต้องหาไปเรื่อยๆเดินรับลมชมวิวไป ผมก็จะพูดไปเรื่อยไปเปื่อยแบบนี้แล้วก็ <laughs> หาเอาแล้วกัน ขอให้ทุกคนหาครบ ผมต้องหาครบก่อนดิ <laughs> เผื่อมีใครมาหาตามผมไง โอ้ยหิวเว้ยแวะร้านเบอร์เกอร์ดิมีป่ะ จะเอาไว้ในห้องน้ำอีกเปล่าไม่มี ห้องผู้จัดการนี่ไงห้องนี้ นี่ท่านผู้ชมห้องนี้ เนี่ยเหมือนเราแบบเราตรงเข้ามาใช่ไหมผมเก็บไปก่อนแล้วนี่เข้ามาตรง ที่ทำเบอร์เกอร์แล้วเราก็จะเจอในห้องเนี้ยห้องหน้าตาแบบเนี้ย22แล้ว มันต้องครบดิวะใช่ไหม มีที่ไหนอีกเอ่ย ลาลาลาให้ไปผมจะเห็นแวบๆอยู่นี่ปะ อยู่ขับลุกของเรา เจอแล้วโอเค ขับลุกขับลุก23แล้ว อีกประมาณ7อันนะท่านผู้ชม อีก7อันมันจะอยู่ไหนวะ ลองไปเรื่อยๆ มันต้องมีที่ไหนสักที่ <laughs> เจอหลังสถานีดับเพลิงเวรกรรม เนี่ยหลังสถานีดับเพลิง24แล้ว อีกประมาณ6อัน ไม่ใช่ประมาณ6เลยแหละ <laughs> จะประมาณทำไมนะ มันก็เหลืออีก6อันนะ ผมลองมาในสระน้ำห้องลับในตำนานผมดิ ได้มานานแล้ว กระโดดลงสระน้ำนะแล้วก็มุดเข้าไป มุดเข้าไป เอ้ยมีเฉยแต่มันมุดเข้าไปยังไงวะเนี่ย นี่ไงมุดเข้ามาแล้วก็จะเจอ อันเนี้ย นี่ห้องลับเข้าสระน้ำในตำนานของเรา แต่ทำไมมันมุดออกมุดเข้ายากกว่าแต่ก่อนวะเฮ้ย มันมุดออกมุดเข้ายากกว่าสมัยก่อนนะผู้ชม หรือผมไปคิดไปเองวะ ไม่แน่ใจนะ ไหนแล้วมาห้องลับตรงนี้ที่มันตรงข้ามกับโรงเรียนแล้วนี่ มันจะมีตรงนี้ไม่แน่ว่ามีหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ที่มันกล่องจะเปิดเองนี่ มีหรือไม่ กดหลอดไฟ โดดลงไป นี่มีเฉยห้องลับตรงนี้ก็ลองมาดูก็ได้ จะขึ้นก็กดปุ่มเขียวก็โดดขึ้นไป มีเฉยห้องลับนี้ไม่นึกว่าจะมีนะ ห้องลับในตำนานของเรานั่นเองเดินมั่วแล้วตอนนี้ อีก4อัน มีหรือเปล่ามีหรือไม่มีหรือเปล่า อยู่ไหนวะ ผมไปดูสถานที่ตรงนี้ท่านผู้ชมที่มัน ที่มีซอมบี้ในโรงพยาบาลของเรานี่ที่กระจกแตกๆใช้บันไดขึ้นไป นี่มันจะเจอนี่ไงตรงที่มีซอมบี้พอดีเลย27แล้ว27แล้ว28อยู่ไหน ผมสงสัยไอ้ช่องอันนั้นนะท่านผู้ชมตรงสถานีตำรวจหรือเปล่า มีปะวะ นี่ช่องเนี่ย ไหนลองกระโดดเข้าไปดิ นี่ไงเจออยู่ชิ้นหนึ่ง ผมกระโดดเข้ามามืดๆเลยนะ เจอละ นี่ช่องเนี่ย แล้วก็ลองบิดเบียดดูท่านผู้ชมมันจะไปสู่ห้องอันนั้นที่มันเป็นอีกห้องหนึ่งอะ มีปะ เดินไปมืดๆมืดๆ นี่มันจะทะลุห้องที่มีลิ้นชักแบบเนี้ยเดินเบียดเบียดเจอว่ะ29อีกอันเดียว วาร์ปออก อีกอันเดียวอยู่ไหน แต่ที่หา30อันมันยังไม่ได้มีในโรงเรียนเลยท่านผู้ชมใช่ไหม มันยังไม่มีในโรงเรียน โรงเรียนมีห้องไหนปะวะ มีปะวะ ไม่แน่ใจว่าอันสุดท้ายเหรอ อันสุดท้ายเราอยู่ไหน แต่ผมนึกถึงไอ้ห้องนั้นว่ะ ไอ้ห้องลับอันนั้นน่ะ ที่มันจะอยู่ใต้บันไดท่านผู้ชม เดี๋ยว มันจะมีห้องหนึ่งนี่ที่เป็นห้องนี้ทางเข้าไปเวทีนี่นะ ใช่ไหม นี่ห้องนี้ปึ๊บ เฮ้ยมี <laughs> โอเคฉันได้แล้วฉันจะมาดูมันเป็นหน้าตายังไง อู้ฉันได้แล้วฉันได้แล้วมอเตอร์ไซค์สปอนอยู่ไหนวะนี่ไง อู้มอเตอร์ไซค์ไฟแบบสีทองอร่ามท่านผู้ชมดูดิมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยเฮ้ย แบบเราได้เหมือนของเติมเลยนะเนี่ยเพราะว่าของเติมมันจะต้องใส่ไฟได้ใช่ไหม ผู้เล่นที่แบบเติมเอาอะไรเงี้ยแต่อันนี้ทำ quest เอาวิ่ได้วิ่ดูดิ โห ลองมาหาดูได้ท่านผู้ชมถ้าใครชอบไม่ผิดหวังแน่นอนผู้พัฒนาเขาได้อัปเดตมานะสำหรับอันนี้นะระดับ Extreme ว่ะได้นะ ได้นะนี่ว่าถ้าใครชอบก็ลองมาหาดูลบไปซะ เอาไม่ใช่กดผิดลบไปซะ ถ้าใครชอบลองมาหาดูท่านผู้ชมผมว่าน่าจะ ได้อยู่นะมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วครับผมบ๊ายบายจะไปโอเค ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว